100 ปีก่อนหลังจากพลังวิญญาณฟื้นคืน พลังวิญญาณก็กลายเป็นพลังงานที่แท้จริงของโลกนี้สรรพสิ่งมีชีวิตภายใต้การเสริมพลังของพลังวิญญาณ ต่างวิวัฒนาการไปสองทิศทาง ทางหนึ่งคือการกลับคืนสู่ความดุร้ายดั่งเดิมยกระดับพลังทางกายภาพ อีกทางหนึ่งก็คือ การกลายพันธุ์ทางวิญญาณ ที่เน้นการโจมตีด้วยพลังงาน มนุษย์เองก็วิวัฒนาการภายใต้พลังวิญญาณ จนเกิดเป็นอาชีพสายพลังวิญญาณที่หลากหลาย ผู้สังเกตการสัตว์วิญญาณ ผู้ติดตาม 37 ล้านคน นักวิเคราะห์ วัตถุวิญญาณ ผู้ติดตาม 69 ล้านคน ถ้าโดนแมงมุมขนพิษเงาผีกัดควรทำอย่างไรสำหรับผู้ประกอบอาชีพสายวิญญาณ แล้วสัตว์วิญญาณที่ดีถือว่าขาดไม่ได้เลย ตอนนี้มีเพียงสั่งซื้อในราคา 99,998 มีโอกาสสูงที่จะได้ของล้ำค่าเข้าร่วมทันที แต่สำหรับฉันแล้ว ทั้งหมดนี่ก็ไม่มีความหมายเลย อย่าตกใจ ดื่มน้ำอุ่นมากๆ นอนในที่อากาศถ่ายเทเพื่อป้องกันไม่ให้ศพส่งกลิ่น
ละร้อนร้อนเดือดเกินลิ่นหยวน ฉันร้อนเดือดเกิน
ชื่อส่งหมิง เผ่าพันธุ์ไปเหวินโซ่ สัตว์ร้อยปัญหาส่งหมิง นายกำลังทำอะไรเน่ะ
เขาว่าข้างบนมันอากาศเย็นกว่านี่นะ
ก็ไม่ได้สูงเท่าใดเลยนะ
อาจารย์ มีลมเย็นๆพัดมาแล้ว แล้วนายก็อย่าลืมกินยาด้วยนะ
ดูแล้วน่ารู้แล้วน่า ผมมีชื่อว่าดินหยวน อายุ 18 ปี เป็นเจ้าของร้านสิ่งมีชีวิตวิญญาณเล็กๆ แม้ว่ามนุษย์ในโลกนี้สามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อเร่งการเติบโตของสิ่งมีชีวิตได้ แต่สำหรับผมแล้ว มันกลับดูเหมือนเรื่องเพ้อฝันที่เป็นไปไม่ได้เลย ร่างกายของผมนั้นอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่อายุ 8 ขวบก็ไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของพลังวิญญาณได้ ไม่อาจพึ่งพาพลังวิญญาณ เพื่อเสริมสร้างร่างกายเช่นคนทั่วไป และยิ่งไปกว่านั้น ไม่สามารถทำสัญญากับสิ่งมีชีวิต วิญญาณระดับสูงได้เลย ใช้ผ้าบังแสงอย่างเดียวก็ยังไม่พอ อากาศมันร้อนเกินไป เราก็ไม่มีวิธีไหนที่เหมาะสมในการทำให้เย็นลงได้มากกว่านี้แล้ว จะเหี่ยวอยู่แล้วนะ เผ่าพันธุ์ไปเฮอหลีดี ระดับธรรมดา คุณภาพทั่วไปสิ่งมีชีวิตวิญญาณระดับต่ำ ใช่แล้ว ในฐานะที่เป็นพืชวิญญาณสายรักษาระดับต่ำสุดแล้วแทบไม่มีความสามารถในการแข่งขันเลย กระทั่งยังสู้เถาวัลย์ชิงหลัว ที่ใช้ทำอาหารสัตว์ไม่ได้ด้วยซ้ำ ในโลกหลังการฟื้นคืนของพลังวิญญาณ สิ่งมีชีวิตวิญญาณทุกชนิดต่างถูกแบ่งระดับและคุณภาพทั้งหมดที่อยู่ต่ำกว่าขั้นทองแดง ถือว่าเป็นระดับต่ำหมดเลย สิ่งมีชีวิตวิญญาณระดับต่ำนั้นแทบไม่มีใครยอมเสียทรัพยากรเพื่อบ่มเพาะเพราะว่าเทียบกันแล้วสิ่งมีชีวิตวิญญาณระดับพอมาเทียบกันแล้วนั้น สิ่งมีชีวิตวิญญาณระดับสูงวิวัฒนาการได้มากกว่ามาก เหมือนกับเผ่าไปวนโซ่ ตลอด100 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยได้ยินว่ามีตัวไหนวิวัฒนาการได้เลย
ลิ่นหยวนจ้าของนายมาแล้ว
ชื่ออินอินเผ่าพันธุ์ดอกแห่งห้วงทำนอง อินอินขอบใจนะ อย่างเช่นร่างกายของฉันแค่ทำสัญญากับสิ่งมีชีวิตวิญญาณ ระดับต่ำสุดอย่างฉงหมิงกับอินอิน ก็ทำให้เวียนหัวไปครึ่งเดือนแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการรับรู้พลังวิญญาณเพื่อบ่มเพาะให้พวกมันเติบโตเลย1 ชั่วโมงผ่านไป มนุษย์เนี่ยชอบนอนตื่นสายกันหรือไงนะทำไมถนนถึงโล่งเชียว พูดอะไรเด้อเธอเด้อทุกท่านมาดูนี่แล้ว วันนี้มีเถาวัลย์ชิงหลัวที่เติบโตงดงามมากด้วยนะ แม่ดูสิ เป็นไปเหวินซ่อ เหมือนคอข้อเลย
ยินดีต้อนรับ สนใจซื้อเถาวัลย์จริงด้วยไหมเหมียว ไปเหวินโซ่ตัวนั้นขนก็แห้งซีด เห็นก็รู้ว่าเป็นตัวที่เดือขาย จะมาเทียบฉันได้ยังไง เธอว่าฉันเป็นตัวเดือขายงั้นเหรอ อะไรนะ ก็เป็นไปเหวินโซ่เหมือนกันนี่วะ ถ้าแน่จริงก็มาตัดสินด้วยการเป่ายิ่งสุกเลย
จะโกรธได้นะใช้กรงเล็บแบบนั้น จะเล่นเป่ายิ่งฉุกได้อย่างไงกัน ไป เดี๋ยวพ่อไปเลินได้หายเครียดนะ
ไม่เฝ้าร้านแบบนี้จะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วนี่นะ
ลิ่นหยวนไปซื้อเนื้อกันเถอะ ถ้าฉันได้กินหมูพะโล้เพิ่มอีกสัก2-3 ชิ้น ฉันจะต้องฉลาดขึ้นแน่ๆเลย ถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่มีทางแพ้อีกแน่นอนส่งหมิงอย่าเศร้าไปเลย ถึงนายจะไม่ฉลาดเท่าไปบนโซ่ตัวอื่นๆ แต่ราคานายก็ราคาถูกกว่านะ เหมียวพูดแบบนี้ยิ่งทำให้ฉันเจ็บเข้าไปอีกนะ
เฮ้ย ถ้าฉันสามารถรับรู้พลังวิญญาณได้ก็คงจะดี ดิ้นหยวน มองไปทางซ้ายแล้ว หมูเกาะมันโผล่ใกล้สวน สถานะเนี่ยนะหรือว่าฟาร์มเลี้ยงเกิดปัญหาเหรอ
เหมียว หมูพะโล้ตั้ง50 ตันผมมาแล้ว
นี่ อยากกินจนไม่สนชีวิตแล้วหรือไงส่งหมิงในสู้มันไม่ได้นะ มันโกรธแล้วงั้นเหรอ หมูเกาะทู่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนโยนมากตามหลักแล้ว พฤติกรรมของส่งหมิงไม่น่าจะทำให้มันโกรธได้เลยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้องรีบวิ่ง เหนื่อยชะมัดเลย วันนี้เหมือนจะเหนื่อยกว่าที่ผ่านมาสิอีกนะ
ลิ่นหยวน นายไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อ
และลิ่นหยวน ลิ่นหยวน ฉันจะปกป้องนายเองนะ หมูพะโล้เข้ามาเลย
ไม่นะ ฉันยังสลบไม่ได้ตอนนี้ พวกเธอรีบหนีไป เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ลิ่นหยวนวงแหวนทองแดงนี่หรือว่าจะเป็น นี่คือวงแหวนทองแดงที่ฉันทำหายไปตอนอายุ8 ขวบพอมันโดนเลือดของฉันเข้าไป มันก็หายไปเลย ฉันรู้สึกได้ทุกอย่างมันกลับมาแล้ว พลังวิญญาณที่ไม่ได้รู้สึกมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ มันกลับมาแล้ว
ลิ่นหยวนนายตื่นแล้วเหรอ แล้วเข้าคิดอะไรสักอย่างสิ
ไม่ได้ถึงจะมีพลังวิญญาณ ก็ไม่ทันจะทำอะไรได้อยู่ดี สิ่งมีชีวิตวิญญาณ เผ่าพันธุ์ตุ้นเจ๋าจี้ ระดับทั่วไปเลเวล3ประเภทป้องกัน คุณภาพทั่วไป เห็นแล้ว มองเห็นข้อมูลขึ้นชัดเลย มันอยู่เลเวล3ไปแล้ว ส่วนชงหมิงยังไม่ถึงเลเวล1เลยด้วยซ้ำชงหมิงหลบแล้ว มันจะโจมตีจากด้านขวา
มะเหมียว
ไม่ได้ ต่อให้หลบพอเอาตัวรอดได้ แต่ช่องว่างพลังมันมากเกินไป ถ้ามันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตวิญญาณ พันธสัญญาของฉันแล้วก็
ห้ามทำร้ายชงหมิงนะ
แสงนี่มันเหมือนกับแสงที่อยู่บนตัวของอินอินเลย หรือว่ามัน